สวัสดีครับการวัดความเจริญปัจจุบันนี้สิ่งที่เราได้ยินก็คือการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ GDP มูลค่าการส่งออกอัตราเงินเฟ้อรายได้ต่อหัวประชากรแน่นอนว่าเป็นความเจริญด้านวัตถุในภาพรวมนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ใช้วัดความเจริญได้ในแง่ของเศรษฐศาสตร์แต่ว่าความเจริญด้านจิตใจใช้อะไรมาวัดนะครับมิได้ดูว่าห้อยพระเต็มคอไหมนุ่งขาวห่มขาวไหมสวดมนต์เก่งไหมบริจาคเงินเยอะไหมแล้วเคยสร้างพญานาคมาไหมนะครับก็คงไม่ใช้สิ่งเหล่านี้มาวัดความเจริญทางใจภาษาวัฒนธรรมประเพณีน่าจะนำมาประเมินความเจริญทางจิตใจเบื้องต้นได้นะครับชนกลุ่มใดมีภาษาของตัวเองทั้งภาษาพูดและก็ภาษาเขียนถือว่าไม่ธรรมดาและการพัฒนาทั้งภาษาพูดและก็ภาษาเขียนรวมทั้งอนุรักษ์เอาไว้ได้ยิ่งไม่ธรรมดาเข้าไปใหญ่นะครับภาษาไทยนี้เป็นภาษาที่สวยงามมีการพัฒนาผสมคำออกมาแล้วสวยงามไพเราะอันนี้พูดตามความเป็นจริงไม่ได้มายกยอกันเองนะครับถ้าเทียบกับภาษาอื่นในภูมิภาคสำเนียงไทยจะเพราะละมุนเวลาพูดออกมาจะดูมีระเบียบแอดมินก็เป็นคนที่คุ้นชินกับภาษานี้มากมายทั้งภาษาท้องถิ่นนะครับเหนือกลางอีสานใต้รวมถึงภาษาต่างประเทศด้วย ความละเมียดละไมเจ้ายศเจ้าอย่างจะมีภาษาใดเกินภาษาไทยไม่ทั้งวรรณคดีกาพย์กลอนสุภาษิตสอนใจเขียนอ่านออกมาได้เสนาะหูยิ่งนักอันนี้บ่งบอกถึงความเจริญด้านวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไทยประเสริฐทุกอย่างโดยเฉพาะความคิดเนี่ยต้องปรับปรุงอีกเยอะโดยประชากรไทยมีจำนวนมากการเรียนเขียนอ่านทำให้เรายังอนุรักษ์ภาษาไว้ได้นั่นคือสิ่งที่เราควรภูมิใจนะครับแต่ว่าสำหรับกลุ่มคนที่มีภาษาและก็วัฒนธรรมแต่มีประชากรไม่เยอะและต้องอยู่รวมกับหลายชาติพันธุ์อันนี้ไม่มีประเทศของตัวเองด้วยนะครับการจะรักษาไว้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าพวกเขาทำได้ก็คือชนเผ่าปะโอในพม่านะครับ นอกจากภาษาแล้วนะครับการแต่งกายก็ยังเป็นเอกลักษณ์ชุดสีพื้นสีเข้มผ้าโพกหัวสีฉูดฉาดนั่นคือเผ่าปะโอชื่อที่คนอื่นเรียกก็จะมีเช่นตองตูกระเหรี่ยงพะโคกระเหรี่ยงดำคนปะโออยู่ปนกับเผ่าอื่นนี่หลายพื้นที่นะครับซึ่งการมีอยู่ของปะโอย้อนกลับไปได้ถึง 1,000 ปีก่อนคริสตกาลแต่ก่อนชาวปะโอมีชุดแต่งกายสีสันนี่สวยงามมากนะครับจนกระทั่งพระเจ้าอนรธาเข้ายึดครองและมองว่าสีแบบนี้เนี่ยมันเหมือนชนชั้นสูงเกินไปก็สั่งให้ไปใส่เสื้อผ้าสีเข้มเพื่อให้เหมาะสมกับสถานะผู้ถูกปกครองนะครับอันนี้อำนาจนิยมนี่จัดมากชาวปะโอก็ใส่เสื้อผ้าสีเข้มตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแต่ว่าผ้าโพกหัวเนี่ยไม่ได้เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับ พม่าจะเรียกปะโอว่าต่องทู่แปลว่าชาวเขานะครับจนอังกฤษเข้ามาเนี่ยอังกฤษเรียกว่า black people หรือว่าสาวชุดดำก็ดูจากเสื้อผ้านั่นเองนะครับกลุ่มชาติพันธุ์ปะโอใหญ่เป็นอันดับ 7 ในพม่ามีประชากรประมาณ 600,000 กว่าคนอาศัยอยู่ในรัฐฉานปะโอก็มีประชากรเป็นอันดับ 2 ในรัฐฉานนะครับนอกจากนั้นก็ยังอยู่รัฐขยินรัฐคยารัฐมอญแล้วก็เขตพะโคด้วยในประเทศไทยก็มีนะครับในพม่ามีชาติพันธุ์ถึง 135 กลุ่มปะโอก็ได้เขตปกครองตนเองในรัฐฉาน 3 เมืองด้วยกัน ก็คือเมืองซีเซง เมืองโฮโปง และก็เมืองปางลอง จะเรียกว่า PAS นะครับ หรือว่าปะโอ Self Administered Zone ก็คือเมืองที่ได้มาชอบด้วยรัฐธรรมนูญของพม่าในปี 2551 นะครับ ก็มีองค์กรของตัวเองก็คือ PNO หรือว่าปะโอ National Organization ก็คือองค์กรแห่งชาติปะโอ มีกำลังประมาณ 400 กว่านายนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็น PNLO นะครับ หรือว่าปะโอ National Liberation Organization หลังจากลงนามหยุดยิงกับพม่าในปี 2534 แน่นอนว่าถึงแม้ว่าจะหยุดยิง แต่ว่าหัวใจไม่หยุดเดินไปตามทางแห่งเสรีภาพ หลังจากนั้นนะครับในปี 2552 ปะโอก็มีการตั้งกองกำลัง PNLA หรือว่าปะโอ National Liberation Army ขึ้นมานะครับ ในปี 2555 นะครับ PNLA ของปะโอเนี่ยก็ได้ตกลงหยุดยิงกับพม่าอีกครั้ง ถ้าเราดูจากพื้นที่เขตของปะโอแล้วนะครับ ไม่น้อยเลยในรัฐฉาน อันนี้แทรกอยู่ตรงกลางก็ว่าได้ มีคำถามว่าแล้วรัฐฉานจะรวมปะโอได้ไหม ปะโอสนิทกับพม่าเป็นอย่างมากนะครับ อดคิดไม่ได้ว่าพม่านี่ตั้งใจเอาปะโอมาแทรกไว้ในรัฐฉาน หรือว่าพื้นที่ของปะโออยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ วันที่ 9 มกราคม 2019 กองกำลังปะโอหรือว่า PNLA เนี่ยปะทะกับ RCSS/SSA หรือว่าสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน และก็กองทัพรัฐฉานมาแล้วนะครับ เนื่องจาก RCSS และก็ SSA ของเจ้ายอดศึกเนี่ยไปขับไล่ชาวปะโอให้ออกจากพื้นที่ 75 ครัวเรือน ก็ราว 300 กว่าคนนะครับ ถึงแม้ว่าปะโอจะมีกำลังไม่มากรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของชาติพันธุ์ปะโอ หนึ่งกลุ่มที่น่าสนใจในพม่า แม้ว่าไม่ใหญ่มาก แต่ก็เป็นตัวแปรในรัฐฉานได้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจของปะโออีกอย่างก็คือการเรียกชื่อ ผู้ชายจะเรียกว่าคุณนำหน้านะครับ ผู้หญิงใช้นางนำหน้า ขุนในภาษาปะโอคือพระราชา เจ้าหญิงในใช้นางนำหน้าเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ใกล้กับภาษาไทยนี่มาก ทำให้ปะโอเนี่ยน่าสนใจไม่น้อยในการค้นหาเรื่องราวนะครับ